ทรมานเหลือเกินฉันแย่เหลือเกินเกือบจะไปนั่นหลายครั้งแล้วนั่นเบาหวานสองร้อยความดันร้อยแปดสิบไขมันเกือบสองร้อยหมดเลยปวดเข่าเดินไม่ได้เลยนอนที่อยู่เกือบเดือนนั้นเบอร์หนึ่งเนี่ยในโทรทัศน์อะไรมากินยาตัวนี้ทิ้งทิ้งยาอื่นหมดเลยนั่นหมอบอกว่าความดันลดนะ
เท่าไหร่ อ่า
เบาหวานลดนะไขมันลดนะฉันดีใจเหลือเกิน
อ่า <laughs> ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยฉันดีใจร้องไห้เลย
โอ
ฉันกิ้นปีหนึ่งไม่ขาดทักวันเดียว
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ชื่อชามหามัด
คน อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสองอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เดิมตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ก่อนหน้านี้มะมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้าง
มันเจ็บโอดโอดเอดเอดอยู่แบบนี้เจ็บมาประจำตั้งหลายปีแล้วมันเจ็บอยู่มันเจ็บในพุงในในกระเพาะในทุกอย่างเลยเจ็บไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีเป็นเบาหวานความดันเอาไขมันเอามากินหมดยามากินก็ยังไม่หายเบาหวานสูงสองร้อยความดันก็เหมือนกันเลยร้อยแปดสิบไขมันนั้นก็พอๆกันทั้งนั้นแหละเกือบสองร้อยหมดเลยก็หมอให้นอนโรงพยาบาลปวดเข่าเดินไม่ได้ล้มลงด้วยทีแรกล้ม
เท่าไหร่ อ๋อ
ล้มบนบ้านพอล้มแล้วเดินไม่ได้เลยนอนที่อยู่เกือบเดือนนั้นไม่ได้ไปไหนเลยทำไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเดินไม่ได้
เจอเบอร์หนึ่งได้ยังไงครับ
ฮะ
เจอเบอร์หนึ่งได้ยังไง
เบอร์หนึ่งเนี่ยในโทรทัศน์อะไร
อ่าแล้วก็ซื้อ
ฉันฉันเปิดดูพอดีเจอ
ซื้อมากิน
คือมากินแล้วเขาบอกว่าให้ซื้อกินแปลว่าดี
ครับ
ดิฉันบอกฉันยังนึกว่าเออเขาโกหกหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ผู้หญิงคนแก่ๆคนแก่ๆหลายคนใช่ไหมคนอิสลามมัน
อ่า นึกว่าเขาโกหกเหรอ
เออนึกว่าโกหกเหมือนกันเนี่ยเขาหลอกขาย
เออ
กลัวหลอกขายถูกมาแล้วอ่ะ
อ๋อเคยโดนแล้ว
เคยโดนแล้วถูกมาแล้วเขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอกินมาไม่เหมือนทักอย่าง
เออ
ก็เลยทิ้งไม่ได้กินเลยเจียมทิ้งไงมากินยาตัวนี้มากินยาตัวนี้ทิ้งทิ้งยาอื่นหมดเลย
ก็เลยกลัวไปหมดเลย อ๋อเหรอ
ทิ้งหมดเลยเอามาได้ตัวนี้แหละ
เบาหวาน
ความดันมันก็ลดพอไปหาหมอหมอบอกว่ากินอะไรมาบอกว่าไม่ได้กินอะไรหลอกถ้าไม่หลอกหมอด่า
อ๋อ
หมอให้กินโรงพยาบาลไม่ให้กินยาแล้วดีขึ้นดีขึ้นความดันดีดีทุกอย่างเลยเบาหวานก็ลดทุกอย่างเลยลดหมดทุกอย่างไขมันเลยลดหมดเลยฉันดีใจมาก
แล้วความแล้วความ เท่าไหร่ จริงเหรอ
<laughs> ฉันดีใจว่าเออทำไมอ่ะยาตัวนี้ทำไมมันมาถูกกันอ่ะ
<laughs> อ๋อดีใจมากเลยเหรอ
<laughs> กินยาก็ดีใจมาถูกกับยาตัวนี้เอาตังไปทิ้งเท่าไหร่แล้วอ่ะเป็นหมื่นแล้วที่ฉันทิ้งไปแล้วอันตังนั้น
กับ กับ ยี่ห้ออื่น
กับยาอื่นนั่นยาจีนอะไรขวดสองพันนั่นก็
แล้วมาทำให้กลัวเบอร์หนึ่งอยู่ตั้งนาน
เออเบอร์หนึ่งมาดูมาถูกอันนี้แหละ
อ๋อ
ก็อยู่กับเบอร์หนึ่งอย่างตลอดมาเป็นปีแล้วอ่ะ
อ๋อดีใจมากเลยเหรอ
ดีใจ
เออ
ดีใจว่าถ้าดีนะถ้าหมอไม่หลอกกันนะถ้าเจ้าของยาไม่หลอกกัน
อ๋อไม่หลอกแน่นอน
เออไม่หลอกกันดีอยู่แล้วกินประจำ
ครับครับแล้ว
แต่เดือนบางเดือนไม่มีตังค์อะไร
อ๋อ
<laughs> พอไม่มีตังค์ก็ไม่ได้กิน พอมีตังค์ก็ไปซื้ออีก
อ๋อ เออเออเออ
แบบนั้นแหละ
อ๋อกินมาเยอะไม่เคยดีเลย
กินมาเยอะโอ้ยหลายหลายยี่ห้อแล้วกินนั่น เขาบอกขายโฆษณาในโทรทัศน์เห็นไหมเขาโฆษณาบอกฉันก็ชวนเชื่อเขาไว้
อืม
เขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีพอกินแล้วพอไปสักพักหนึ่งมันไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นเอา
เออ เบอร์หนึ่งนี่ทานไปนานไหมกว่ามักจะรู้สึกดีขึ้น
ก็นานเหมือนกันก็ สองสามเดือนสี่เดือนได้แล้ว
สามเดือน
นะ
แล้วถ้าทาทานไปสามเดือนแล้วทำไมยังมั่นใจทานต่ออ่ะ
ทานต่อเพราะว่ามันดีขึ้นไงไปไปหาหมอไปหาหมอ
อ๋อดีขึ้นทีละหน่อย อ๋อ
ไปหาหมอหมอนัดพอดีตรงกับวันนัดของหมอหมอก็พาก็หมอไปไปหาหมอหมอบอกว่า ความดันลดนะ
อ่า
เบาหวานลดนะไขมันลดนะฉันดีใจเหลือเกิน
อ่า <laughs> ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยฉันดีใจร้องไห้เลย
แสดงว่ามันมันทรมานมากสิครับ
ทรมานโอ้ทรมานเหลือเกิน แต่ฉันไม่กล้าพูดกลัวหมอจะ
แล้วตอนร้องไห้นี่คือร้องไห้กับหมอเหรอ
กลัวหมอจะด่าไม่กล้าหมอถามมากินอะไรบอกไม่ได้กินอะไรหรอกกินยาหมอนี่แหละหลอกเขา
อ๋อ
กลัวหมอจะด่าเขาก็บอก
อ๋อ อ๋อดีใจร้องไห้เลยนะ
นั่นเนี่ยเขาบอกว่าอย่ากินของนอกนะกินไม่ได้นะอันตราย
ครับครับ
เขาบอกอย่างนั้นนะฉันก็เชื่อเขาแต่ว่าใจไม่เชื่อหรอกแต่คำคำพูดเชื่อแต่ใจไม่เชื่อ
เออเออ ครับ
แต่ว่าไม่กล้าพูดมาถึงบ้านก็พูดกับลูกให้ฟังว่าต้องกินยาที่เบอร์หนึ่งกินไหม เห็นเขากินกันเยอะเบอร์หนึ่งนะเขาบอกเบอร์หนึ่งนี่ดี
ครับครับ อืม
ฉันก็กินเบอร์หนึ่งตลอดมาจนถึงวันนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มเต็ม
ครับไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดเลย
โอ
ฉันกิ้นปีหนึ่งไม่ขาดสักวันเดียว
สักวันเดียว <laughs> โอ้
ไม่ขาดเลย พอจะหมดแล้วซื้อต่อพอจะหมดก็ซื้อทางต่อ
ครับครับ
แต่จะซื้อสองกระปุกทีเดียวเนี่ยมันลำบากล้างบางทีเป็นก็ยืมตังค์เขา
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวแล้วมะเล่าความทุกข์ทรมานให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันประมาณไหนมันเป็นยังไงเอาคนความรู้สึก
ทรมานเดี๋ยวเจ็บตรงนั้นเดี๋ยวเจ็บตรงนี้เจ็บทุกอย่างเลยมันไม่ดีเลยเจ็บเยอะกินนี่ฉันก็บอกใครก็บอกฉันก็หลานเนี่ยนี่หลานฉันฉันก็บอกเหมือนกันเนี่ย
อ๋อทานเหมือนกันเหรอ
ใครมาฉันก็บอกนี่ฉันบอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วนะเบอร์หนึ่งนี่แหละ
ครับ อ๋อ
แนะนำใครถามก็บอกเขาเรื่อยๆ
แล้วมีคนมาถามไหมว่ามะทำไมอาการดีขึ้นอะไรอย่างนี้
เขาถามกันนะแต่เขาไม่มีตังค์คนลำบากเดี๋ยวนี้ลำบากกันเหลือเกิน
แสดงว่าคนแถวนี้ก็รู้ว่ามะเคยแบบแย่
เขารู้รู้รู้ฉันแย่เหลือเกิน
เหรอ
จะไปแล้วเกือบจะไปแล้วหลายครั้งแล้วอัลลอฮ์ให้ฉันว่าไม่ต้องลังเลหรอกกินทดลองกินได้เลย ไม่ผิดหวัง
ขอขอสัมภาษณ์กะหน่อยได้ไหมกะกะเชิญนั่งนี่หน่อย
เอาได้ได้เลยได้มามานั่งได้
อ่ะกะเชิญนั่งนี่
หลานหลาน
อ๋อ
มานั่งเอาหลานนั่งนะ
อันนี้ไง
นั่งได้ได้เอามานั่ง
นั่งนั่งนั่ง จะเล่าให้ฟังหน่อยว่าอาการของมะตอนนั้นแกเป็นหนักขนาดไหน
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
แบบว่านอนไม่รู้สึกไหนไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวลูกก็พาไปโรงพยาบาลตอนแรกก็ว่า
ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รอดไปรักษาโรงพยาบาลกินยาโรงพยาบาลก็กินกินแล้วหมดยาก็เหมือนเดิมพอว่ามาทดลองกินเบอร์หนึ่งเนี่ยแกยังดีขึ้นดีขึ้นก็มาดูแกอู้เปลี่ยนไปแข็งแรงละหมาดครบห้าเวลาบวชบวชอีก
โอ้
บวชได้ทั้งเดือนเลย
เดือนหนึ่งเต็ม
เมื่อก่อนบวชไม่ได้ไหม
ละหมาดก็เต็มคิดเลย
เออได้เต็มเลย
มาถามทุกวันโอ้ดีแกว่าดีโอ้อยากกินนี่นี่อยากจะทดลองกินอยู่เหมือนกันเนี่ยบอกลูกว่าจะให้สั่งแล้วว่าสิ้นเดือนนี้สั่งสัก
อืม
ชุด
ซื้อพร้อมกับมะก็ได้ครับซื้อถ้าซื้อพร้อมกันน่ะมันจะได้ราคาถูก
อ่าถือพรมกันก็เออพนันก็ได้นะ
เออ ได้เราเออถือถือเจ้าขวดของขวด
อ่าอ่า อยากกินนู้นเวียนหัวบางทีมึนเวียนหัววันวันบางที
พอกินอันนี้เวียนหัวหายเลยไม่มีเวียน
เออ
อ๋อ
หัวเลยเมื่อก่อนเวียนหัวเดินไม่ได้
มะ เวียนหัวด้วย
เดินเวียนหัวเดินไม่ได้เลย
อ๋อ
แบบ
พอกินนี่เข้าไป เกือบปีแล้วไม่มีไม่รู้หายไปไหนไม่รู้
ช่วยตัวเองได้ทุกอย่างแล้วลูกไม่ต้องยุ่งแล้วลูกไปไหนก็ไปได้แล้วเดี๋ยวก็ลูกไปทำงานเดี๋ยวก็กลับมาแกอยู่บ้านได้เลยเมื่อก่อนอยู่ไม่ได้ต้อง
หวังเวิร์ดอยู่ทั้งวันน่ะนะ
นั่นแน่ต้องมีหลานมาเฝ้าดูตอนนี้ลูกออกไปทำงานแป๊บๆเดี๋ยวลูกกลับมาก็ไม่เป็นไรแล้วแกอยู่ได้เมื่อก่อนต้องใส่เพิร์ดด้วย
อืม เออเออลูกคน อ๋อ
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วห้องน้ำก็ไปเองเจ็บหนักครั้งหนึ่งเจ็บหนักก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้
เข้าห้องน้ำเองนะ
ไปไหนได้แล้ว
แกแข็งแรงขึ้น หน้าตาแจ่มใส ก่อนแกเดินก็ไม่ค่อยไหว
เดินไม่ค่อยไหวแต่นี่เดินคล่อง
อ่า กายเดินคล่องขึ้น แต่ก็ใช้ใช้ไม้เท้านะ
อ๋อโอเคชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ